โรงพยาบาลสัตว์รัตนาธิเบศร์หรือ RTB Referral Animal Hospital ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดย นายสัตวแพทย์พิเศษอัศวะหน้าเมือง และสัตวแพทย์หญิงบุษกรโกษโยดม ปัจจุบันมีโรงพยาบาลสัตว์ในเครือทั้งหมด เจ็ด สาขา โรงพยาบาลสัตว์รัตนาธิเบศร์สำนักงานใหญ่ราชพฤกษ์หรือ RTB Center สาขาสองบางบัวทอง หรือ RTB สอง สาขาสามปทุมธานี หรือ RTB สาม สาขาแคราย หรือ RTB Express สาขาเกษตรนวมินทร์หรือ RTB Extra สาขาภูเก็ต หรือ RTB ภูเก็ต และสาขาใหม่ล่าสุด สาขาสุราษฎร์ธานี หรือ RTB สุราษฎร์ โรงพยาบาลสัตว์รัตนทิเบศรมีความพร้อมในการให้บริการทางด้านสัตวแพทย์อย่างครบวงจร ทั้งทางด้านอายุรกรรมทั่วไป ศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อน ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ ศัลยกรรมกระดูกสันหลังและระบบประสาท ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน ศูนย์รับฝากและดูแลสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่วยวิกฤต และสัตว์ป่วยโรคติดเชื้อ ศูนย์ส่องกล้องตรวจภายในเพื่อการวินิจฉัยและการรักษาด้วยกล้องเอนโดสโคป ศูนย์การวินิจฉัยด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิตอล ศูนย์การวินิจฉัยโรคหัวใจด้วยเครื่องเอ็กโคคาร์ดิโอกราฟี คลินิกเฉพาะทางโรคตา คลินิกสัตว์เลี้ยงพิเศษ ศูนย์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัดสัตว์ป่วย ห้องปฏิบัติการทางด้านสัตวแพทย์ตรวจโดยเทคนิคการสัตวแพทย์ โรงพยาบาลสัตว์รัตนาธิเบศร์ได้ชื่อว่าเป็น RTB Referral Animal Hospital หรือโรงพยาบาลสัตว์เพื่อรับการรักษาต่อ สามารถให้บริการทางด้านการสัตวแพทย์ที่ครบวงจร มุ่งเน้นการเพิ่มคุณภาพในการรักษาสัตว์ป่วยอย่างแท้จริง ด้วยความพร้อมในการเปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยระบบบริหารและการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ทีมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ อุปกรณ์ทางห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ครบวงจร ทันสมัย มีการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพ ทั้งทางด้านวิชาการและการบริการ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงาม เพื่อเชิดชูวิชาชีพทางสัตวแพทย์ ให้มีความก้าวหน้าและเป็นที่ยอมรับของสังคม เพื่อให้เข้าถึงการเป็นโรงพยาบาลสัตว์ชั้นนำของประเทศ จึงนำมาซึ่งคำว่า RTB Referral Animal Hospital